วันนี้เราจะมา recheck เครื่องนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะมารับเครื่องวันนี้ มาดูเครื่องโดยรอบกันก่อน ลูกยางรองขาครบจอยทุกอย่างโอเค สาย ป้องกันไฟฟ้าสถิตครบครับ จะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ อะคริลิกหน้าหลังอย่างหนาครับ ใส่ทั้งสองด้าน เรามาดูในส่วนของมอเตอร์ก่อน มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ สิบสอง โวลต์และ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ก็คือไฟบ้านแล้วก็แบตเตอรี่นั่นเอง ตัวสายไฟบ้านเสียบรอไว้แล้วครับ เป็นสาย outdoor สำหรับเครื่องจักรเลยแข็งแรงทนทานแน่นอน ตัวแบตเตอรี่ เสียบรอไว้แล้วครับ ก็คือนี่ถอดออกได้ เรามาดูระบบไฟบ้านก่อน สองร้อยยี่สิบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เคาะมาทางขวามือครับ ไฟแดงแสดงสถานะสีขาวครับ อันนี้คือรอบการกวนปกติ ใบพัดกวนนิ่งเรียบครับ เวลากวนผสมก็เปิดมาประมาณนี้ โอเค เรามาดูระบบแบตเตอรี่กันบ้างครับ นี่คือปิดแบตเตอรี่คือเคาะมาทางซ้ายมือ สิบสอง โวลต์ โอเค ไฟแดงแสดงสถานะสีขาว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหัวเตาแก๊สกันบ้างครับ แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดเรียบสนิททั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีโผล่ออกมา ครับ หัวแก๊สสแตนเลส มาร์คไฟที่เหมาะสมนี่ครับ หรือว่าดูไฟก็ได้ครับว่าไม่ให้อบขึ้น ข้างหม้อ ครับ ช่องอากาศต้องเปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ช่องนี้ เวลาเราล้างบางทีมือเราไปโดนปัดได้ แป๊บนึง อ่า โอเค โอเคครับ ครับ ดึงออกด้านหลัง สะดวกต่อการใช้งานครับ โอเค